สัปดาห์นี้เรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่อง อาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ ไม่มี ประโยชน์ สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ อาหารที่มี ประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ครูจ๋าจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับอาหารของเราเด็กๆตั้งใจฟังไหมคะ พร้อมหรือยังแล้วท่องตามไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจองอาหารของเรา อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆท่องตามไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะเก่งทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาบอกเด็กๆว่าอาหาร ที่มีประโยชน์ มีอะไรบ้าง เรามาฟังกันนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ก็คือ อาหาร5หมู่นะคะ อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเราเนี่ยเด็กๆเราจะต้องรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและมีความแข็งแรง อย่างน้อยเราต้องรับประทานอาหารวันละ3มื้อ และควรรับประทานอาหารเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเด็กๆต้องเลือกรับประทานอาหารนะคะและ ควรทานอาหารให้ครบ5หมู่ เพราะในแต่ละหมู่เนี่ยจะให้ประโยชน์ แตกต่างกันออกไปเหมือนที่คุณครูเคยได้สอนเด็กๆแล้วนะคะทีนี้เรามาฟังกันว่าอาหารที่มีประโยชน์หมู่ที่1 โปรตีนนะคะ คือเนื้อสัตว์ นม ไข่ถั่ว อาหารจำพวกนี้จะสร้างเสริมกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตและมีความแข็งแรงนะคะเราจึงจำเป็นต้องรับประทานหมู่ที่1ค่ะเด็กๆหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าวแป้ง น้ำตาลเผือกและมันนะคะ อาหารชนิดนี้เป็นอาหารที่ทำไมคะ คนต้องรับประทานทุกวันโดยเฉพาะข้าวซึ่งเราเป็นคนไทยนะคะเด็กๆเราจะรับประทานข้าวเกือบทุกวันเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรา รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก เพราะว่าข้าวจะให้พลังงานแก่ร่างกายเพื่อใช้ในการทำงาน ใช้ในการเรียนและใช้ในการเล่นนะคะเด็กๆ หมู่3อะไรนะคะ หมู่3หมู่3คืออะไรเอ่ย เกลือแร่นะคะเกลือแร่ก็ได้แก่อะไรคะผักต่างๆนะคะเช่นคะน้าผักบุ้ง แครอท นะคะ เกลือแร่ จะช่วยให้เราแข็งแรงไม่เป็นโรคง่ายและที่สำคัญจะทำให้เราท้องไม่ผูกนะคะ ถ่ายท้องง่ายคนที่รับประทานอาหารผักเป็นประจำนะคะจะทำให้ระบบขับถ่ายดีค่ะเด็กๆส่วนหมู่ที่4หมู่4คืออะไรคะวิตามินได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆเช่น ส้ม กล้วย มะละกอ มะม่วงเป็นต้นนะคะเด็กๆวิตามินเป็นอาหารที่รับประทานง่ายและเรา ก็หารับประทานได้ง่ายอีกทั้งราคายังไม่แพงนะคะเด็กๆผลไม้จะช่วยบำรุงสายตาสุขภาพของเราทำให้ในตาของเราเนี่ยหรือลูกตาของเราเนี่ย และผิวหนังสดชื่นไม่แห้งนะคะ ทั้งยังป้องกันโรคต่างๆที่สำคัญทำให้เราไม่ท้องผูกค่ะเด็กๆและหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่5ไขมันไขมันเราได้มาจากไหนบ้างคะเด็กๆได้มาจากพืช และสัตว์เช่นน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวเนยนะคะ ไขมันนะคะจะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะคุณครูเคยสอนไปแล้วจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา เด็กๆคะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครู จะมาพูดเกี่ยวกับ อาหารที่ ไม่มีประโยชน์ให้กับเด็กๆได้ รู้และได้ฟังนะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะเด็กๆ 1. ได้แก่ทูน่าเห็นไหมคะทูน่าที่เป็นกระป๋องค่ะเด็กๆเป็นอาหารที่เป็นอันตรายเด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงหรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรทานในปริมาณที่ พอดีนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะปลาทูน่าเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก มีหลายสายพันธุ์ และเต็มไปด้วยสารประหลอดสูงเป็นอันตรายต่อระบบประสาทการสร้างเสริม พัฒนาการของเด็กก็จะ ไม่ค่อยดีนะคะเด็กๆ อาหารที่ไม่มีประโยชน์อันที่สองก็คือไอศครีม ทำไมเหรอคะเพราะว่าไอศครีมจะเต็มไปด้วยไขมัน แล้วก็สูงเกินกว่าที่ร่างกายของเราต้องการ จะทำให้ถ้ากินไอศครีมบ่อยๆจะทำให้เด็กๆเป็นอะไรไงคะ ส่งผลให้เด็กๆเกิดภาวะโรคอ้วนน้ำหนักที่มากขึ้น น้ำตาลในเลือดสูง จะทำให้ผิวหนังเหี่ยว ไม่สดใสนะคะ ฉะนั้นถ้าเด็กๆเลี่ยงไม่ได้ก็ ทำไมคะไม่ต้องทานเยอะนะคะอันสุดท้ายไม่ใช่อันสุดท้ายสินะคะเด็กๆอันที่3นะคะขนมขบเคี้ยวได้แก่อะไรขนมกรุบกรอบ ขบเคี้ยว แล้วก็ ลูกอมต่างๆของหวานเพราะว่าขนมเหล่านี้นะคะเด็กๆจะทำให้เด็กๆเป็นโรคอ้วนจะทำให้เกิดโรคโลหิตโรคเบาหวานและอีกทั้งยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่เป็นผลเสียต่อร่างกายของเราอีกด้วยนะคะเด็กๆอันที่4น้ำอัดลมค่ะเด็กๆน้ำอัดลมนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทานอย่างมากเลยเพราะน้ำอัดลมนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ส่งผลต่อร่างกายทำให้เกิดโรคเบาหวานโรคกระเพาะ กรดไหลย้อนโรคอ้วน ระบบลำไส้และระบบต่างๆในร่างกาย จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพนะคะเด็กๆอันที่5ก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดเด็กๆรู้จักอาหารฟาสต์ฟู้ดไหมคะอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ได้แก่แฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอก เฟรนช์ฟราย และก็ อะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำด้วยแป้ง น้ำมัน ไขมันที่ใช้วิธีทอดเนี่ย นอกจากอะไรคะ จะมีคุณค่าทางอาหารน้อยแล้ว ยังเสี่ยงต่อโรคอ้วนโรคมะเร็งเบาหวานความดันโลหิต กรดไหลย้อนสมองเสื่อมและโรคอื่นๆอีกมากมายนะคะเด็กๆควรหลีกเลี่ยง อาหารฟาสต์ฟู้ดอันสุดท้ายคือของหมักของดองเด็กๆเด็กๆเคยทำของหมักของดองไหมคะผลไม้ดองหรือเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่ เราเอาไว้ดอง และ อะไรคะ นอกจากนี้นะคะ ยังเต็มไปด้วยน้ำตาลและโซเดียมที่มากเกินไปนะคะเด็กๆของหมักของดองและเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเดินระบบหายใจโรคท้องร่วง โรคมะเร็งและก็เบาหวานอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ปรากฏนะคะเด็กๆเด็กๆคะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์แล้ว นะคะ คุณครู นะคะหวังว่าเด็กๆจะรับประทานอาหารครบ5หมู่นะคะเด็กๆต่อไปเด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ ทำใบงานใบ ที่3นะคะและวันนี้ก็จะได้เล่นเกมการศึกษากับคุณครูแววอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจ๋าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ